อย่างที่บอกไปนะคะว่าความเสี่ยงในการสอบบัญชีมีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ หนึ่ง คือความเสี่ยงสืบเนื่อง สอง ความเสี่ยงจากการควบคุม และ สาม ความเสี่ยงจากการตรวจสอบ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าความเสี่ยงแต่ละประเภทเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มีผลกระทบอย่างไรนะคะ กับกระดาษทำการของเราค่ะ ขั้นแรกนะคะไปรู้กันก่อนนะคะว่าแต่ละความเสี่ยงมันคืออะไร เริ่มต้นจากความเสี่ยงสืบเนื่องหรือ inherent risk นะคะ ความเสี่ยงสืบเนื่องนะคะ ก็คือเป็นความเสี่ยงที่ยอดคงเหลือของบัญชีจะแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ในจุดนี้จะยังไม่คำนึงถึงการควบคุมภายในหรือการที่จะไปตรวจพบการที่มีการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยทุกกิจการจะมีความเสี่ยงสืบเนื่องค่ะ ขอให้นึกถึงภาพนะคะ ว่ามีความเสี่ยงสืบเนื่องขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีความเสี่ยงจากการควบคุม ความเสี่ยงจากการควบคุมคืออะไร ก็คือความเสี่ยงที่ระบบบัญชีหรือระบบการควบคุมภายในที่มีอยู่ของกิจการนะคะ ไม่สามารถป้องกันหรือตรวจพบได้ถึงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงนะคะ ซึ่งมันจะนำไปสู่การแก้ไขข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญนะคะ ดังนั้นถ้าเราเอามาวาดภาพนะคะ เริ่มต้นทุกกิจการจะมีความเสี่ยงสืบเนื่องนะคะ ตรงเครื่องหมายบวกนะคะ ขอให้สมมุติว่าเป็นเครื่องกรอง เครื่องกรองตัวนี้คืออะไร คือกิจกรรมการควบคุมภายในของกิจการค่ะ ความเสี่ยงที่มันผ่านเครื่องกรองขั้นต้นนะคะ แล้วมันสามารถเล็ดลอดตาข่ายของเครื่องกรองนี้ลงมาได้นะคะ ตรงนั้นน่ะก็คือความเสี่ยงจากการควบคุมค่ะ ก็คือความเสี่ยงที่มันไม่สามารถตรวจจับหรือป้องกันได้จากระบบการควบคุมภายในที่กิจการมีอยู่นะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นความเสี่ยงจากการตรวจสอบค่ะคือความเสี่ยงที่วิธีการตรวจสอบเนื้อหาสาระของผู้สอบบัญชีที่ใช้เนี่ยไม่สามารถตรวจพบการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงที่มีอยู่ได้นะคะ หรือการเปิดเผยข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงที่มีอยู่ได้นะคะ ก็คืออะไรก็คือสมมติเริ่มต้นจากความเสี่ยงสืบเนื่องหรือ inherent risk ผ่านเครื่องกรองอันแรกนะคะ แล้วมีความเสี่ยงที่มันหลุดลอดผ่านเครื่องกรองอันแรก ซึ่งมันคือ control activity หรือกิจกรรมการควบคุมภายในของกิจการนะคะ อะไรก็ตามที่ผ่านตาข่ายอันแรกลงมาได้นะคะ เรียกว่าความเสี่ยงจากการควบคุมค่ะ ความเสี่ยงจากการควบคุมนั้นจะมาถูกผ่านเครื่องกรองอีกหนึ่งเครื่องนะคะ เป็นเครื่องกรองที่สอง เครื่องกรองนี้คือการตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีนะคะ ความเสี่ยงใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่มันผ่านเครื่องกรองเครื่องที่สองไปนะคะ จะเรียกว่าความเสี่ยงจากการตรวจสอบนะคะ ก็คือว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยจะไม่สามารถตรวจสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเรามีการสุ่มตัวอย่างเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นมันก็จะมีความเสี่ยงบางอย่างนะคะ ที่หลุดรอดไปจากการที่ผู้สอบบัญชีไม่สามารถตรวจสอบเจอได้นะคะ ออกมาเป็นความเสี่ยงจากการตรวจสอบ หน้าที่ของเราคืออะไรคะ คือมีการออกแบบการตรวจสอบบัญชีของเรานะคะ ให้ดีเพียงพอที่ทำให้ความเสี่ยงจากการตรวจสอบนี้มันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นั่นเองค่ะ แล้วถามว่าความเสี่ยงทั้งหมดทั้งสามเรื่องนี้ค่ะ มันมีผลกระทบกับกระดาษทำการของเราอย่างไรนะคะ มันมีผลกระทบกับกระดาษทำการของเราค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราจะ สามารถดีไซน์วิธีการตรวจสอบของเราให้ความเสี่ยงจากการตรวจสอบเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้อะมันก็จะแบ่งเป็นการที่เราไปตรวจสอบตัวระบบการควบคุมภายในนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นขั้นกรองตรงนี้นะคะ และการออกแบบวิธีการตรวจสอบเนื้อหาสาระตรงนี้นะคะ ก็คือดังนั้นนะคะ แสดงว่าการตรวจสอบของเราอ่ะมันจะมีอยู่ในสอง stage ด้วยกัน stage แรกคือการตรวจสอบการควบคุมภายในและ stage ที่สองคือการตรวจสอบเนื้อหาสาระ แน่นอนค่ะว่าเนื่องจากสอง stage เนี้ยมันก็ทำให้มันมีวิธีการตรวจสอบที่แตกต่างกันรวมไปถึงตัวกระดาษทำการที่จะมาสนับสนุนเป็นหลักฐานสนับสนุนการตรวจสอบในขั้นตอนนั้นๆน่ะมันก็ย่อมแตกต่างกันไปด้วยค่ะ ดังนั้นเวลาที่เรากำลังทำกระดาษทำการนะคะ ขอให้นึกให้ดีว่าเราทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร เช่น หนึ่ง เรากำลังตรวจสอบการควบคุมภายใน หรือเรากำลังตรวจสอบเนื้อหาสาระนะคะ อยู่ขั้นตอนไหน สมมติว่าอยู่ในขั้นตอนแรก ถามว่าเราจะ relying on control หรือเปล่า เราจะให้ความเชื่อมั่นกับความมีประสิทธิภาพของการควบคุมภายในของกิจการหรือเปล่า ถ้าใช่กระดาษทำการก็จะต้องสะท้อนไปในแบบนั้น ถ้าเราจะไม่ได้ relying on control เราไม่ได้เชื่อในส่วนของความมีประสิทธิภาพของกิจกรรมการควบคุมภายในของกิจการ เราแค่อยากจะทดสอบสอบทานเฉยๆว่าบริษัทมีการควบคุมภายในอย่างไร และมีการปฏิบัติงานจริงไหม แค่นั้นกระดาษทำการที่จะมา support ตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นนะคะก็คือจะบอกว่าความเสี่ยงในการสอบบัญชีนั้น มันก็มีผลกระทบต่อรูปแบบของกระดาษทำการที่เรากำลังทำค่ะ เพราะว่าความเสี่ยงต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะมีผลกระทบต่อวิธีการตรวจสอบบัญชีที่เราจะมีการออกแบบหรือดีไซน์ขึ้นมานะคะ และแน่นอนว่ากระดาษทำการของเรานั้นก็จะย่อมมีรูปแบบที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะมาสะท้อนต่อวิธีการตรวจสอบบัญชีที่เราออกแบบไว้นั่นเองค่ะ